อาการเจ็บป่วย 病状 เมื่อเจ็บป่วยก็จะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล คำว่าหมอพูดว่า 医者 โรงพยาบาล 病院 ถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อยอาจจะแค่ไปซื้อยาที่ร้านขายยาโดยบอกอาการเบื้องต้น ร้านขายยาพูดว่า คุซุริยะ หรือ โดรากุสตัว ร้านขายยามักจะมีตัวคันจิตัวนี้อยู่นะคะ อ่านว่า คุซุริ หมายถึงยา มาดูอาการป่วยกันนะคะ คำว่า อิไตหมายถึงเจ็บหรือปวด ตัวอย่างประโยค อาตมากาอิไตเดส อาตมะหมายถึงหัวหรือศีรษะ ประโยคนี้หมายถึงปวดหัวครับ ปวดหัวค่ะ ตรงจุดๆๆสามารถนำอวัยวะต่างๆในร่างกายดังต่อไปนี้มาเติมได้เลย เพื่อบ่งบอกว่าเจ็บหรือปวดบริเวณใด ซึ่งจะมีคลิปก่อนหน้าที่เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกาย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าจำคำศัพท์อวัยวะไม่ได้ให้พูดว่าโคโกะกะอิไตเดส โคโกะหมายถึงตรงนี้ พร้อมทั้งชี้ไปตรงที่เจ็บหรือปวด โอไดจินิ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ